สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพ่อบ้านอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ top speed ของรถนอกกระแสนะครับ ที่ หลายคนอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นของ Yamaha นะครับ นั่นก็คือ yamaha finn นะครับ yamaha finn นี้น่าจะเป็นเครื่อง 110 cc นะครับ อาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ว่าพอดีผมได้โอกาสก็เลยลองมาทำ top speed กับรถเดิมๆให้ดูก่อนว่า ยามาฮ่า ฟินเนี่ย top speed เดิมๆเนี่ยมันจะทำได้เท่าไหร่นะครับ หน้าไมล์กับ GPS เนี่ยมันจะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับเวฟ 110i LED ครับตอนนั้นผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ อันนั้นก็ลองเข้าไปติดตามช่องผมดูว่าผมทำคลิปไปแล้วสำหรับตัวเวฟ 110i นะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จะมาทำ top speed ของฟินกันนะครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่กันนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ต้องเติมน้ำมันให้เจ้าของรถก่อน <laughs> ยืมรถเขามา โอเคครับ แล้วก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเป็นว่าผมจะลองรอบตัดตั้งแต่เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งจนถึงเกียร์สี่เกียร์สี่ไม่รู้จะตัดหรือเปล่า เอาเลยครับ ตัดที่40นะครับ เกียร์สองนะครับ70ครับ เกียร์สามไม่รู้จะตัดเท่าไหร่ ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้ว ตัดแล้ว เกียร์สี่นะครับ อันนี้ไม่ได้หมอบนะคือนั่งเฉยๆแล้วผมก้มมองกล้องให้มันเห็นหน้าปัดนะครับ อันนี้ก็คือนั่งปกติ เดี๋ยว ถ้ามันมีทางตรงจริงๆเดี๋ยวผมจะลองหมอบให้ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่า GPS มันจะเพี้ยนหรือเปล่า <laughs> เพราะบางทีมันก็เพี้ยนไปนะ GPS แต่อันนี้คาดว่าน่าจะตรงอยู่ เพราะผมเปิดไว้นานแล้ว จะลองเทียบว่า top speed ลงเนินเนี่ยกับ top speed ลงเนินเนี่ยมันเกียร์สี่มันจะตัดไหมแล้วก็ top speed ที่ทางตรงๆปกติเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยเริ่มลงเนินแล้วครับเดี๋ยวมันยังเป็นทางโค้งอยู่ <laughs> ผมยังไม่กล้าหมอบ เดี๋ยวรอทางตรงๆก่อนนะครับว้ายรถ โอเคเดี๋ยวจับท่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยว มันจะเป็นเนินนิดนึงมันไม่ใช่เนินชันเท่าไหร่แล้วอันนี้ เอาแล้วครับ ผมมองไปแล้วนะครับ ดู GPS เอานะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่ารอบมันจะตัดหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้หน้าไมค์อยู่120นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะไหลไหมเดี๋ยวลองดู อันนี้คือทางตรงปกติแล้วนะครับไม่ได้ลงเนินแล้ว ทางตรงปกติน่าจะได้110เนี่ยครับอันนี้ผมนั่งแล้วนะครับ ลงเนินน่าจะได้120ไม่เกินนี้น่าจะตัดนะ แต่ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันตัดหรอกแต่ มันไม่ไปต่อแล้วอะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปทดสอบ top speed ของ Yamaha Finn นะครับผมก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเห็น top speed ของรถรุ่นไหน ยี่ห้ออะไรสามารถคอมเมนต์หรือบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ้าผมหาได้ผมก็จะทำให้ดูครับถ้ามีโอกาสผมก็จะ หาเวลาถ่ายให้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ